You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting it. I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby. Just take a leap of faith. Don't overthink it. Come on, just take my hand.
วันนี้อากาศดีมากเลยครับ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราก็มีภารกิจจะต้องทำครับเพราะดูอากาศสิครับโอ้สุดยอด เดี๋ยวต้องหาอะไรทำหน่อยครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าผมจะทำอะไรมั่งครับ ดูครับวันนี้อากาศดีมากเลยครับ โอ้สุดยอด แดดจ้า แดดจ้า ครับ อากาศดีครับ อากาศดีวันนี้ สุดยอด ท้องฟ้าโปร่ง สีฟ้า
คงได้มีโอกาสพาพี่ต๋อยไปเดินสแตนลีย์พาร์คแล้วครับ ถ้าอากาศดีแบบนี้ทุกวัน
อากาศดีครับ ไปเดี๋ยวเราไปทำงานกันต่อดีกว่าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีภารกิจจะทำอีกแล้วครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าจะทำอะไรวันนี้ พื้นตรงนี้ครับ สกปรกมากครับ เลอะมาก เดี๋ยวเราจะใช้ไฮเตอร์เหมือนเดิมนั่นแหละครับ ที่เคยทำ นะครับ ไปดูกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันสกปรกแค่ไหน ไปครับ เดี๋ยวไปดูกัน พื้นตรงเนี้ยมันสกปรกมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูพาไปดูก่อนครับ ตอนนี้เป็นโต๊ะของหลานครับมาฝากเอาไว้ครับ ครับเขาเรียนหนังสือ ตอนนี้เขาจบแล้ว <laughs> เลยไม่อยากเอากลับบ้านเพราะเดี๋ยวเขามาเรียนต่อเขาเลยเอามาฝากไว้ครับเนี่ย สองตัวครับ นี่มาดูครับนี่ครับ พื้นตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ สกปรกมากเลย นะครับ เปื้อนเลอะมาก เดี๋ยวต้องล้างหน่อยครับ นะครับ คราบสกปรกฝังลึกเลยครับเนี่ย เดี๋ยวจะใช้ไฮเตอร์นั่นแหละครับ ฉีดเหมือนเราล้างห้องน้ำอะครับ นะครับน้ำยาซักผ้าขาวนั่นแหละครับ มาล้างนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาฉีดทิ้งไว้ก่อนครับ แล้วก็ค่อยมาล้างออกนะครับ เนี่ยโอ้ ดูไม่ได้เลยครับ ขอบใต้นี้เหมือนกันครับ เนี่ย นะครับ ตรงนี้ยังไม่เท่าไหร่แต่พื้นตรงนี้นะครับเนี่ย ที่เห็นนะครับคราบดำๆนะครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะล้างยังไง ง่ายๆเหมือนที่เราล้างห้องน้ำนั่นแหละครับใช้ไฮเตอร์น้ำยาซักผ้าขาวแบบเดียวกันนั่นแหละครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปผสม ไม่ต้องไปผสมครับไปเตรียมน้ำยาไฮเตอร์ก่อนนะครับหรือน้ำยาซักผ้าขาวนั่นแหละครับ แล้วเราก็จะมาฉีด รอบๆระเบียงตรงนี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่าครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปทำไปผสมไปเอาน้ำยา ซักผ้าขาวมาฉีดกันเลยดีกว่าครับ
You can say what you want. I already know.
โอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาน้ำยา ซักผ้าขาวนี้นะครับเทใส่ในถังนี้นะครับนี่ฮะ ถังฉีดนี่ครับ ผมจะใช้ตัวนี้ฉีดเอานะครับ เอาน้ำยาซักผ้าขาวอันนี้นะครับ เทใส่ในถังนี้นะครับ นะแล้วเราก็เอาไปฉีดโอเคนะครับ ก็ไม่ต้องผสมอะไรครับเพียวๆเลยครับ มันจะได้กัดกร่อนได้ดีนะถ้าผสมน้ำหรือผสมอย่างอื่นเข้าไปมันจะทำให้เจือจางนะครับแล้วมันจะอ่อนนะครับเราไม่ต้องผสมนะครับเอาล้วนๆเพียวๆเลยนะครับตัวนี้ครับใส่ลงไปในเนี้ย ในถังฉีดนี่นะครับแล้วก็เอาไปฉีดเลยนะครับ มาดูกันนะครับ อันนี้เทเลยครับ เทให้หมดเลยมีเท่าไหร่เทให้หมดนะครับ เพราะว่าคงต้องใช้เยอะครับ โอเคครับ ก็ได้ไม่เยอะหรอกครับได้ประมาณขนาดนี้ ได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าต้องปล่อยทิ้งไว้ครับมันอาจจะใช้มันอาจจะนาน นะครับ ปิดฝา แล้วก็นำไปฉีดเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเลยกันครับไปทำกันเลยครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มฉีดกันเลยนะครับ เอาตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยครับตรงนี้เลย เลอะๆตรงเนี้ย เอาให้หมดเลยฉีดให้หมดเลยครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ มาดูกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องปั๊มลมก่อนนะครับ เพื่อที่จะฉีดนะครับ ตัวนี้มันสำหรับ ต้องเป็นปั๊มลมนะเราต้องปั๊มลมก่อน ถึงจะฉีดได้นะครับ แล้วก็ล็อกเลยครับ เดี๋ยวจะเริ่มฉีดกันเลย ที่เดี๋ยวเราเริ่มฉีดมุมตรงนี้ไปก่อนเลยนะครับ นะไล่จากนี้ไปเลยนะครับ ค่อยไล่ไปข้างหลังนู่นนะครับ ไล่ไปนู่นเลยนะครับ ฉีดเลาะไปเลยนะครับ จากตรงนี้ นะไล่ไป แล้วก็บนพื้นนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ บนพื้นทั้งหมดโดยเฉพาะจุดตรงนี้นะครับ เยอะมากนะครับ จุดตรงนี้ พวกนี้ต้องฉีดเยอะๆ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ ฉีดทิ้งไว้เลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราปล่อยทิ้งเอาไว้นะครับ ก็เหมือนล้างห้องน้ำนั่นนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งก็ได้ หรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ได้ หรือไม่เรากลับมาเช็คดูอีกทีก่อนนะครับ ก่อนก็ได้ ไม่ต้องรอชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วค่อยกลับมาดูอีกทีหนึ่งนะครับ ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับ หวังว่าน้ำลมคงไม่เป่าให้มันแห้งไปก่อนนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนะครับ แล้วผมก็จะล้างเลยครับ ถ้ามันออกได้ดีแล้ว
A few moments later.
โอเคครับ เรามาดูกันครับ1 ชั่วโมงผ่านไป ก็ เป็นคราบออกหน่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาล้างอีกทีหนึ่งนะครับ โดยใช้ไอ้ power wash นะครับ สเปรย์ปืนฮะ เดี๋ยวล้างอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับผมจะใช้ตัวนี้ล้างครับ เครื่องนี้ครับ เครื่องนี้แรงมากนะครับ เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ล้างฉีดออกให้หมดเลยครับพวกนี้ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงหลังจากใช้น้ำฉีดนะครับ Power Wash ตัวนี้นะครับ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ จะเริ่มฉีดแล้วครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ โอ้เห็นไหมครับ นี่ครับ ขนาดฉีดนิดเดียวครับ เห็นความต่างเลยเห็นไหมครับ ตรงนั้น กับตรงนี้เห็นนะครับ เห็นความต่างเลยนะครับ นะถึงบอกว่าไฮเตอร์ใช้ได้กับทุกอย่างแล้วครับ เห็นไหมครับ สุดยอดเลยครับ ฮะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ไฮเตอร์นะครับ หรือน้ำยาซักผ้าขาว นะครับใช้ได้ทุกอย่างนะครับ อะไรที่เลอะๆเป็นคราบดำๆนะครับ ฉีดไปเลยครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ แล้วค่อยกลับมาล้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวล้างต่อเลยครับ จะได้เสร็จเร็วๆ โอเค เดี๋ยวทางที่ดีเราจะเริ่มไล่มาจากข้างหลังดีกว่านะครับ ล้างไล่มาจากตรงนี้ดีกว่านะครับ ล้างไล่มาจากตรงนี้ นะครับ ข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็ไล่มาเรื่อยนะครับ ล้างไปแล้วก็ลงไปข้างนู้นเลยนะครับ จะได้ ไปทางเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ล้างตรงนี้แล้วมันก็เลอะไปเรื่อยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปล้างมาจากข้างหลังตรงนี้ก่อน ล้างมาจากข้างหน้าตรงนี้ก่อนนะครับ ล้างมาจากข้างหน้าตรงนี้ นะครับ แล้วค่อยไล่มาครับ ก็ไล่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  ให้มันออกไปทางนู้นเลยครับ น่าจะได้ไปทางเดียวกัน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ <laughs> ขาวจั๊วเลยครับ แต่ก็ไม่ได้ขาวมากจนเป็นสีขาวหรอกครับ นะครับ คือคราบสกปรกก็ออกไปเยอะเลยครับ ออกไปหมดแล้วครับ นะครับ แต่ถ้าอยากให้แน่ใจล้างอีกรอบก็ได้ครับ ฉีดไฮเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาล้างอีกที แต่ว่าวันนี้เย็นแล้วครับ ก็เดี๋ยววันหลังมาทำต่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ดูสภาพแล้วก็โอเคครับ สุดยอดครับ คลีนแล้วครับ สะอาด นะครับ ทั้งราวด้วยครับ ราวดำๆเนี่ย นะครับ เป็นไงครับก็ชอบกันไหมครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวทำคลิปใหม่ๆดีๆออกมาให้ดูกันอีกนะครับ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ปลอดภัยจากโควิดนะครับ อย่าได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะครับ ร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1กันทุกคนทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ